ก็สวัสดีนะครับ ลูกค้า วันนี้ก็มาเคลมสินค้าให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าระบบ ระบบไปรษณีย์เนี่ยครับ นะใบเสร็จ นะครับระบบไปรษณีย์เขาเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเคลมเงินแล้วนะครับ เปลี่ยนวิธีการเคลมสินค้าแล้วนะครับผม นะปกติ ถ้าสินค้าแตกหักเสียหายเนาะถ้าสินค้าแตกหักเสียหาย ก็คือ ผมจะนำบัตรประชาชนของผมนะครับ แล้วก็ รูปถ่ายสินค้าที่มันแตกหักแล้วก็ แคป ไอรายละเอียดที่เราคุยกันกับลูกค้านะครับว่า เออสินค้ามันแตกหักจริงๆเสียหายจริงๆนะครับปกติผมจะเคลมแบบนี้แล้วก็ แล้วก็คือจะนำบัตรประชาชนของผม นะครับพร้อมเอกสารแล้วก็มายื่นที่ไปรษณีย์ ที่ผมส่งนะครับที่ไปรษณีย์ที่ผมส่งเนี่ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับไปรษณีย์เขาเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเปลี่ยนหัวหน้าใหม่พนักงานใหม่นะครับสาขาที่ผมส่งเนี่ย นะครับก็เลย ก็คือ มันจะเคลมได้ก็ต่อเมื่อ สมมุติลูกค้าไปรับนะครับลูกค้าไปรับสินค้าแล้ว นะครับสินค้าแตกหักเสียหายนะครับให้ลูกค้าลูกค้าที่รับสินค้านะครับ ไปติดต่อไปรษณีย์ที่ปลายทางที่ลูกค้ารับเลยนะครับลูกค้าเข้าไปเลยนะครับเข้าไปปุ๊บก็ ลูกค้าก็บอกว่าอ่าพี่นี่ครับสินค้าผมแตกหักเสียหายปุ๊บนะครับ นะครับเขาจะทำ ดำเนินการนะครับแล้วก็ นะครับเขาจะดำเนินการแล้วก็ยื่นเอกสารแบบฟอร์มอะไรของเขาปุ๊บนะครับ แล้วเขาจะส่งส่งเอกสารมาไปรษณีย์ต้นทางก็คือของผมส่งไปเอกสารมาต้นทางของผมปุ๊บครับ แล้วทีนี้ผมถึงจะมายื่นเรื่อง นะครับขอเคลมให้ลูกค้าได้นะครับ เนาะ ลูกค้าเข้าใจตามนี้เลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ เนี่ยครับไปรษณีย์ เนี่ยครับผม นี่เนาะไปรษณีย์ นะครับอยู่ไปรษณีย์ ก็คือรอบนี้ก็เป็นเป็นบทเรียน นะครับรอบนี้เป็นบทเรียนเปลี่ยนหัวหน้าใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ นะครับผมก็กระบอกนี้ผมก็เคลมให้ลูกค้าฟรีเลยครับราคา สามพันห้าร้อย นะครับผมเคลมฟรีเลยผมไม่ได้ก็ นะครับก็ เถียงกันอยู่พักใหญ่นะครับเถียงกันอยู่พักใหญ่เอาผมบอกแล้วทำไมเวลาเปลี่ยน นะเปลี่ยนเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนอะไรทำไมไม่แจ้งผมนะครับเพราะว่าผมก็เป็นลูกค้าไปรษณีย์มาสี่ปีนะครับ นะ ผมไม่เคยใช้บริการขนส่งอย่างอื่นเลยนะครับก็คือผมใช้ไปรษณีย์มาสี่ปีทำไมไม่แจ้งไม่แจ้งรายละเอียดให้ผมทราบนะครับ พอพอมันเกิดจริงปุ๊บ นะครับหด นะครับผมก็มายื่นเรื่องตามปกติที่เราเคยเคลมเนาะบอกแล้วก็หัวหน้าบอกมันไม่ได้นี่ก็โหแล้วทำไมไม่แจ้งผมเถียงกันพักใหญ่เลยนะครับ นะ ก็แจ้งลูกค้าตามนี้เลยนะครับผมก็คือตามที่ผมบอกนะถ้าลูก ถ้าลูกค้าสินค้ามันแตกหักเสียหายนะครับ ให้ลูกค้าไปแจ้งที่ปลายทางที่ลูกค้ารับก่อนเลย แตกปุ๊บก็แตกวันนี้ก็เอาไปวันนี้เลยนะครับ ไปแจ้งเรื่องปุ๊บนะครับแล้วเขาทำเรื่องยื่นมาต้นทางก็คือมาหาไปรษณีย์ต้นทางของผมแล้วก็ เดี๋ยวผมมาแจ้งเคลมให้ลูกค้าครับถ้าลูกค้าไม่เข้าไปแจ้งผมก็ไม่รับเคลมนะครับตอนนี้เพราะว่า เนาะมันมันไม่ได้นะครับก็คือมันจะเคลมไม่ได้พูดง่ายๆก็คือมันจะเคลมไม่ได้นะครับ นะลูกค้าอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับทีนี้เพราะว่า ลูกค้าต้องได้เดินทางไปไปรษณีย์นะปกตินี้เรื่องเรื่องถ้ามันแตกหักเสียหายผมจะเป็นคนเคลมเอง นะครับผมจะเป็นคนเคลมดำเนินการให้ทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ได้นะครับทีนี้มันเปลี่ยนระบบใหม่ เนาะ ครั้งนี้ก็ โอเคเราเรารู้แล้วทีนี้ก็ถือว่า เขาไม่ได้แจ้งเราเราก็ ฟาดไป สามพันห้าร้อย ครับเคลมกระบอกนี้ เนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำตามรูปแบบของเขาที่เขากำหนดนะครับ นะครับผมเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับผม